กลับมาแล้วค่ะ ใน EP ที่ 5 ค่ะ จะเป็นในเรื่องของการวางแผนภาษีนะคะEP นี้ค่ะ เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ ในส่วนของ Product นะ เดี๋ยวเราบอกก่อน เดี๋ยวทุกคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ เรามาคุยกันเรื่องวางแผนภาษีค่ะ เราจะมาลงรายละเอียดของ Product หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น SSF RMF อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ ประกันบำนาญ หรืออะไรที่มันลดหย่อนภาษีได้ค่ะ เราแค่อยากจะมาบอกเท่านั้นเองค่ะว่าหนึ่งในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ ประโยชน์และสิ่งที่ต้องทำค่ะ ในเรื่องของการวางแผนภาษีนะคะ หลักๆเลยเนี่ย เป็นเพราะว่ามันจะทำให้เราอะค่ะได้ cash flow นะคะ แล้วก็ประโยชน์อื่นๆที่ตามมาก็อาจจะเช่นในเรื่องของการออมการลงทุนนะคะ เราได้วางแผนในเรื่องของเงินออมในอนาคตนะคะ วางแผนเกษียณ แล้วก็มีความคุ้มครองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนเป็นประโยชน์หลักอันไหนเป็นประโยชน์รองนะคะ จากการวางแผนภาษีกันของเรา ประมาณนี้นะ เราไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรถึงขนาดว่าเป็นเรื่องซีเรียสและทำให้ทุกคนจะมองว่าเอ้ยเนื้อหามันหนักเกินไปหรือเปล่าไม่ขนาดนั้นเลยนะคะ เพียงแต่เราอยากจะให้ภาพเท่านั้นเองว่าในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ย การวางแผนภาษีนะคะ มันมีประโยชน์กับเรายังไงนะคะ คำว่าเรื่อง tax planning อะค่ะ ที่มันไม่ได้อยู่ในพีระมิดแต่มันอยู่ด้านข้างนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันสามารถที่จะวางแผนภาษีอะค่ะ ได้ตั้งแต่ในเรื่องของตัว basic need นะคะ ในเรื่องของprotection นะคะ ไปถึงในเรื่องของ wealth transfer เลยนะคะ ในทุกๆจุดของพีระมิดทางการเงินนะคะ สามารถวางแผนภาษีแล้วก็ได้เงินคืนจากการวางแผนภาษีได้ด้วยนะคะ หน้าที่ของผู้มีรายได้ค่ะ คือพวกเราเนี่ยค่ะเป็นผู้มีรายได้ ถ้าเราต้องเสียภาษีค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ นั่นมันหมายความว่าเราเป็นคนมีเงินค่ะ ถ้าเรามีเงินเราก็เลยต้องเสียภาษีนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วก็ฐานภาษีปัจจุบันค่ะ เป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะพอคุ้นหูคุ้นตา แต่ตัวเลขที่ติ๊กเอามาทำเนี่ย ติ๊กก็เอามาจากตัวเลขของทางสรรพากรแหละนะ ถ้าใครมองว่าสไลด์เรามันตัวเล็กหรืออะไรก็ Google Search ได้นะคะ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่ worldwide นะคะ หาที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องจริงๆ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนเข้าไปดูในเว็บของสรรพากรโดยตรงนะคะ แล้วก็ Product ทางการเงินที่จะช่วยประหยัดภาษีแล้วก็หลักการซื้อ อันเนี้ยสำคัญนะ แล้วก็มองว่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนนะคะอาจจะ รู้ไม่ครบ หรือว่าอาจจะเข้าใจผิดบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะสรุปมาให้นะคะ เป็นกรุ๊ปๆ แต่ว่า เช่นเดิมค่ะ บางเพจการเงินการลงทุนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็สรุปเอาไว้ดีหลายๆเพจนะคะ ถ้าใครติดตามเพจนั้นๆอยู่แล้วเขาออกมาเป็นภาพอันนั้นก็สวยดีนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายก็อาจจะยึดตรงนั้นเอาไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เหล่านี้มันจะมีอัปเดตออกมาทุกปีด้วยนะคะ เพราะว่าบางปีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของรัฐบาลให้ซื้อของได้ลดหย่อนภาษีได้ใช่ไหม บางปีก็ท่องเที่ยวลดหย่อนภาษีได้ บางปีก็ที่พักลดหย่อนภาษีหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนั้นติ๊กไม่ได้เอามาใส่นะ เพราะว่าในแต่ละปีมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเอาเฉพาะหลักๆอะค่ะ มาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็กรณีเจ้าของกิจการนะคะ ก็จะมีตัวประกันกลุ่มด้วย แล้วก็ประกันคีย์แมนด้วย อันนี้เอาไปตัดค่าใช้จ่ายบริษัทด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถ้าสำหรับเจ้าของกิจการก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ตัวอย่างที่จะแนบเอาไว้ให้ก็จะเป็นแค่โบรชัวร์เท่านั้นเองนะคะ ถ้า เจ้าของกิจการท่านใดนะคะ สนใจประกันกลุ่มนะคะ เป็นสวัสดิการพนักงาน หรือว่าต้องการเอาไปลดหย่อนภาษีของกรรมการนะคะ ตัดค่าใช้จ่ายบริษัทนะคะ ก็ติดต่อติดเข้ามาได้เลยนะคะ ภาษีเงินได้ค่ะ บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือภาษีที่จะเก็บจากบุคคลทั่วไปที่มีรายได้อย่างพวกเราเนี่ยแหละนะคะ โดยที่เกณฑ์ในการมีรายได้แล้วก็จะเก็บภาษีเนี่ย เขาก็จะมีขั้นนะคะ เป็นขั้นบันไดเนาะในบ้านเรานะคะ ซึ่งตารางที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นตารางที่ติ๊กเรียกว่าตารางแบบขั้นบันไดนะคะ เวลาเขาเก็บภาษีอะค่ะ คนที่มีรายได้อะค่ะ ไม่เกิน 150,000 บาทนะคะก็อัตราภาษี 5% นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อยกเว้นนะคะ เดี๋ยวพอเราไปเห็นเรื่องตัดค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ภาษีตรงเนี้ยยกเว้นไม่ต้องจ่ายนะคะ แต่พอมา step ที่ 150,000 บาทถึง 300,000 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี 5% แล้วก็ขั้นสูงสุดค่ะ ถ้าสมมติว่าหลังจากหักค่าลดหย่อนแล้วนะคะ รายได้เราอะค่ะ มันมาตกอยู่ใน range นี้นะคะ ก็จะทำให้ค่ะ เราเสียภาษีในอัตรา 5% นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่หักลดหย่อนค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะคะ มีรายรับรายได้สุทธิอะค่ะอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ก็จะเสียภาษีนะคะ สูงสุดของขั้นนั้นนะคะ เงินได้ที่เสียภาษีอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะ คิดเป็นภาษีก็ 7,500 บาทประมาณนี้ อันนี้คิดว่าผู้ที่เสียภาษีทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วก็เห็นภาพนะคะ ทีนี้เราไปดู ในเรื่องของทำไมเราต้องมาวางแผนภาษีกันดีกว่านะคะ การวางแผนภาษีเนี่ย อันดับแรกเลยนะ ในเรื่องของการวางแผนการเงิน ถ้าเราวางแผนภาษีค่ะ มันจะทำให้เรามี cash flow กลับมามากขึ้น เอาแค่ตรงนี้นะ เรายังไม่ได้มองเรื่อง cash flow กลับมามากขึ้นแล้วกันนะ เรามองว่าเวลาที่เรารับรายได้มาทั้งปีอะเราก็พยายามหาตัวไปลดหย่อนเนาะ ทั้งๆที่ตัวลดหย่อนพวกนั้นน่ะ มันทำให้เราต้องลงทุนเพิ่มขึ้น เช่น ต้องไปซื้อ LTF เมื่อก่อน LTF ตอนนี้ SSF หรือ RMF หรือประกันก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราต้องมีต้นทุนใช่ไหมคะ มีเงินลงทุนน่ะใน Product 3-4 อย่างเนี้ยมากขึ้นถูกไหม ทำไมเราต้องไปลงทุนน่ะทั้งๆที่ return กลับมาหรือ cash flow ที่มันกลับมาค่ะ มันอาจจะไม่เทียบเท่า เพราะว่าเราได้ประโยชน์ทางอ้อมนะคะ จาก Product ที่เราเอาไปลงทุนในการวางแผนภาษีนั่นเอง เช่น เราซื้อ SSF ค่ะ เราได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีถูกไหม แต่อย่าลืมว่าเราได้ประโยชน์ค่ะ ในเรื่องของการวางแผนการออมด้วยนะคะ ซึ่งเงินจำนวนนั้นนะคะ มันจะถูกนำไปลงทุนนะคะ แล้วก็ในอนาคตมันก็จะ return กลับมาเป็นเงินต้น พร้อมผลตอบแทนให้เราในวงเล็บถ้ามันกำไรนะคะ อ่ะแล้วก็ส่วน RMF ก็เช่นเดียวกันค่ะ RMF เนี่ยนอกจากจะได้ประโยชน์ในเรื่องของ การลดหย่อนภาษีแล้วนะคะ ตัดเป็นค่าลดหย่อนแล้วนะ เราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการวางแผนภาษีถูกไหมคะ เออโทษค่ะวางแผนเกษียณเนาะ เพราะว่า RMF อะค่ะ เราจะต้องซื้อต่อเนื่องนะคะ เว้นได้ฟันหลอปีเว้นปีได้ ซื้อต่อเนื่องถึงอายุ 55 นะคะ ไม่ต่ำกว่า 5 ปีด้วยอ่ะแล้วก็พอ 55 หรือว่าเกษียณเนี่ย เราก็จะขายได้ทั้งก้อน เพราะฉะนั้นประโยชน์ของ RMF อะค่ะ นอกจากจะเอาไปตัดเป็นค่าลดหย่อน ได้ return ภาษีแล้วนะคะ เราก็ มีเงินใช้ในยามเกษียณด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเงินใช้ในยามเกษียณนั้นค่ะ เราลงทุนถูกกองถูกตัวจัดพอร์ตดีค่ะ ก็มีโอกาสที่ทำให้เงินต้นนะคะ ที่เราเอาไปลงทุนใน RMF ค่ะ มันเติบโตงอกเงยได้ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการวางแผนภาษีในด้านของประกันก็ตามค่ะ ค่าลดหย่อนที่เกิดจากการนำไปซื้อประกัน ก็จะทำให้เราได้รับ return คืนกลับมานะเป็นการลดหย่อนภาษีถูกไหม แต่ทั้งนี้ค่ะ เวลาที่เราซื้อประกันนะคะ ประกันที่เราลดหย่อนได้ มันก็จะเป็นทั้งประกันชีวิตคุ้มครองชีวิตเราถูกไหมอันนั้นก็คือประโยชน์ช่องทางหนึ่งบางตัวก็จะเป็นสุขภาพ เราก็มีความคุ้มครองสุขภาพด้วยอ่ะบางคนก็ไปซื้อประกันภัยก็ลดหย่อนได้เหมือนกันนะคะ ประกันอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรวมหมวดอยู่ในประกัน 100,000 บาทด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะใน 100,000 บาทก็จะแบ่ง ลงไปย่อยๆอีกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในสไลด์ถัดไปนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการลดหย่อนค่ะทำให้มี cash flow เพิ่มมากขึ้น และก็มีประโยชน์อื่นๆตามมาด้วยเหมือนที่เราบอกเมื่อสักครู่นะคะอ่ะแล้วถ้าเราไม่ทำตามล่ะ ถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องถูกปรับนะ ผิดกฎหมายอยู่นะ อันเนี้ยนอกจากค่าปรับล่าช้าแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของค่าปรับ ที่ไม่ยื่นภาษีนะคะ อยู่ที่ 1.5%ต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะพารากราฟสุดท้ายเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะคะ ก็คือเราวางแผนภาษี เพราะนอกจากเราจะทำให้เราได้ cash flow กลับมาใช้เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรามีประโยชน์ทั้งถ้าเราทำประกันก็มีความคุ้มครอง ถ้าเราเอาไปซื้อ RMF ก็ได้วางแผนเกษียณด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ อ่ะทีนี้เวลาที่เรามาเลือกตัวลดหย่อนภาษีอะค่ะเราเรียกเขาว่าค่าลดหย่อนนะไม่ใช่หมายความว่าอ๋อคุณติ๊กต้องไปซื้อบ้านเพื่อมาหาดอกเบี้ยลดหย่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่นะคือใครซื้อบ้านก็ซื้อไปเนาะดอกเบี้ยบ้านก็แค่เอามาช่วยลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาทสูงสุดถูกไหมคะ แต่บางคนบางปีรัฐบาลอาจจะออกมาตรการสนับสนุนเช่นบ้านหลังแรกรถคันแรกอะไรแบบนี้อันนั้นก็จะเป็นประโยชน์ส่วนเพิ่มซึ่งไม่เคยได้นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวลดหย่อน ค่าลดหย่อนนะคะที่ช่วยประหยัดภาษีที่เป็น product ทางการเงินเราใช้เป็นคำว่า product ทางการเงินละกันนะคะมันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มประกันนะคะประกันเนี่ยมันจะมีตัวประกันสังคมจริงไม่น่าเกี่ยวหรืออาจจะวางหมวดผิดแล้วประกันสังคมปีนี้ 5,100 บาท ปกติมันเดือนละ750เนาะแต่ว่าปีนี้บางเดือนก็ถูกกว่า750อย่างเงี้ยค่ะรัฐบาลเขาก็ลดราคามาให้นะคะ totally ปกติเราก็จะหยอดกันประมาณ 9,000 ถูกไหมคะแต่ว่าปีนี้อยู่ที่ 5,100 นะคะ แล้วก็จะมีประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะอันนี้อยู่ที่ 100,000 บาทนะคะถ้าเป็นประกันสุขภาพคำว่าประกันสุขภาพในที่นี้นะคะหมายถึง ประกันสุขภาพที่เป็นในหมวดของประกันภัยอะค่ะถ้าเราไปซื้อเหมือนที่ติ๊กพูดในสไลด์ หมวดprotection นะคะประกันภัยเนี่ยก็คือถ้าเราซื้อประกันสุขภาพในบริษัทประกันภัยที่เราเป็นแบบปีต่อปีอะค่ะนั่นคือสูงสุดได้ 25,000 นะคะประกันโรคร้ายแรงหรืออะไรแบบนี้ค่ะที่มันอารมณ์แบบปีต่อปีที่อยู่ในหมวดประกันภัยอ่ะอันเนี้ยรวมอยู่ใน 100,000 บาทนะแต่หมวดเนี้ยคุณจะซื้อได้สูงสุดอะแค่ 25,000 นะคะเพราะฉะนั้นอีก 75,000 ค่ะถ้าคุณจะมีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายของ AA อ่ะอันเนี้ยได้เต็มนะคะประกันชีวิตนะคะก็คือในหมวดของประกันสะสมทรัพย์ประกันควบการลงทุนในหมวดของเบี้ยประกันชีวิตจริงๆเขาก็จะแยกมาให้นะคะซึ่งไม่รวมกับ หมวดของการลงทุนนะคะอันนั้นลดหย่อนภาษีไม่ได้ประมาณนี้สำหรับหมวดประกันนะคะแล้วก็ประกันสุขภาพบิดามารดาค่ะถ้าเราเป็นบุตรและเราเป็นผู้จ่ายเบี้ยเนี่ยก็ เอาไปลดหย่อนได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะอ่ะ ต่อไปเป็น product ทางการเงินในหมวดของกลุ่มการลงทุนนะคะอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนมองภาพใหญ่ไว้ก่อนว่าปีหลังๆเนี่ยเขาให้น้อยจริงๆนะเขาให้อยู่ที่ 500,000 นะคะแล้วก็ RMF อะค่ะจะซื้อได้ 30% ของผู้มีเงินได้ไม่เกิน 500,000 แต่ RMF อะมันจะไปรวมกับกบข. Provident Fund นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีกองทุนการออมแห่งชาติเนาะกอชนะคะ แล้วก็ประกันบำนาญอันเนี้ยอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ โดยที่ประกันบำนาญเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะคะ ก็คือ 15% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 200,000 แต่รวมอยู่ในหมวด RMF นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อทุกตัวนะคะ เวลาที่เราจะซื้อทุกตัวเนี่ยเราต้องคำนวณให้ดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่น คุณเป็นผู้มีเงินได้แบบเยอะมากเสียภาษีขั้นสูงสุด เวลาคุณไปกดอะไรเต็ม max เต็ม max เนี่ย บางอย่างเนี่ยที่ออฟฟิศอ่ะเขาหักเอาไว้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาเอาส่วนที่ออฟฟิศเขาหักเอาไว้แล้วอะค่ะ ตัดออกก่อนนะคะ แล้วค่อยคำนวณว่าสูงสุด 30% RMF ซื้อได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปลบที่ออฟฟิศซื้อไว้แล้วนะคะ แล้วค่อยบวกเพิ่มวางแผนเพิ่มสิ่งที่เราจะซื้ออะค่ะเข้าไป ไม่อย่างนั้นสิ่งที่เราซื้อแล้วมันเกินนะคะ มันก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลงทุนอย่างเดียว มันก็จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของเป็นค่าลดหย่อนแล้วก็เอาไปประหยัดภาษีนะคะ ส่วนเงินบริจาคนะคะ เงินบริจาคเนี่ยจะมีเพื่อสาธารณะเนี่ยหักได้2เท่าของเงินบริจาคจริงแต่ไม่เกิน 10% นะคะ แล้วก็จะมีเงินบริจาคตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นเงินบริจาคของพรรคการเมือง อันนั้นก็จะมีข้อจำกัดอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ติ๊กไม่ได้ลงรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ ทีนี้อย่างนึงอ่ะที่เราอยากจะเล่าเรื่องในเรื่องของการวางแผนภาษีหรือการซื้อตัวลดหย่อนอย่างเงี้ย คือแต่ละคนนะคะที่ซื้อ ตัวลดหย่อนเท่ากันเนี่ยจะได้ค่าลดหย่อนหรือ return ภาษีกลับมาไม่เท่ากันน่ะมันอยู่ที่ฐานเงินเดือนของแต่ละคนด้วยนะ อันนี้ติ๊กยกตัวอย่างกลมๆภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆ สมมุตินะ สมมุติติ๊กอะฐานภาษี 10% 10% เนาะแต่ติ๊กแบบอยากซื้อประกันลดหย่อนเต็มเลย 100,000 อย่างเงี้ยค่ะ ติ๊กก็เลยซื้อเลยประกัน 100,000 100,000 บาทอะค่ะ มันเอาไปตัดเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ return ภาษีตามฐานภาษีถูกไหม return คือเวลาที่เราได้เงินคืนอย่างเงี้ย ตัวอย่างเช่น ติ๊กฐานภาษี 10% ติ๊กซื้อประกัน 100,000 ติ๊กก็ได้เงินคืน 10,000 อย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวคุณนะคะฐานภาษี 20 คุณเอาไปหักค่าลดหย่อนประกันเต็มที่เลยเหมือนกัน 100,000 แต่คุณฐานภาษี 20 คุณก็ได้คืน 20,000 เห็นไหมว่าเราอะ วางแผนภาษีเหมือนกันเนาะ แต่ รายได้เราไม่เท่ากัน ฐานภาษีเราไม่เท่ากัน ฐานภาษีคุณมากกว่าอย่างเงี้ย มันหมายความว่าคุณจะได้ประโยชน์นะคะ จากเงินจำนวนเดียวกันนะมากกว่าติ๊กอีกนะ มันทำให้ cash flow ของคุณนะคะ return กลับเข้ามาหาตัวคุณเองอะค่ะ มากกว่าติ๊กอีกนะ เนี่ยค่ะ นี่คือประโยชน์ของการวางแผนภาษีนะคะ แล้วก็สำหรับแอปนะคะ ที่ติ๊กนำมาใช้เป็นตัวอย่างนะคะ ในการเอามาเล่าในเรื่องของการวางแผนภาษีให้ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นแอปชื่อ iTax Pro นะคะ อันนี้โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ลงทะเบียนด้วยอีเมลเท่านั้นเองนะคะ ง่ายมากนะคะ ตัวอย่างที่ติ๊กยกมาให้นะคะ อันนี้น่าจะเห็นชัดพอสมควรนะ ติ๊กลองหยอดไปว่า เอ้ย เรารายได้ปีละ 1,200,000 บาทนะคะ average ก็คือประมาณเดือนละแสนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้หักภาษีที่จ่ายอะไรเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็เราใส่ค่าลดหย่อนส่วนตัวไป อันนี้ยังไงทุกคนมีสิทธิ์ลดหย่อนส่วนตัวอยู่แล้ว 60,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลดหย่อนไปได้แค่ 6% เท่านั้นเองนะคะ เรายังมีภาษีที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ 125,000 นะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะประหยัดภาษี มีโอกาสที่คุณจะจ่ายภาษีเพียง 13,140 บาทสนใจไหมถ้าสนใจค่ะ เราก็ไปวางแผนกันต่อนะคะ เราก็เลยใส่ไปค่ะ เพราะว่าเราอะวางแผนจะซื้อบ้านอย่างงี้ใช่ไหมดอกเบี้ยบ้าน 100,000 บาท เราก็เลยใส่ไปดอกเบี้ยบ้าน 100,000 บาท ประกันสังคมค่ะ เต็มแม็กถ้าปกติก็ 9,000 นะคะ ใส่ไป ประกันชีวิตค่ะ 100,000 บาทแรกค่ะ อันนี้แนะนำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ายังไงถ้าเราเป็นคนที่ยังไม่ได้โอนย้ายความเสี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ การทำประกันก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของมีความคุ้มครองด้วยนะคะ แล้วก็จะมี RMF ค่ะ SFF นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกนะว่า RMF เนี่ยมันจะรวมหมวดพวกกบขอะไรด้วยนะ ก็ต้องลองหักออกดูนิดนึงนะคะ มันก็จะคำนวณมาให้เลยนะคะว่า เราเนี่ยหลังจากที่วางแผนภาษีไปแบบนี้แล้วนะ เราจะต้องใช้เงินเพิ่มทั้งหมด 600,000 บาทนะคะ เพื่อที่จะประหยัดภาษีไป 90,000 กับ 600 คุ้มไม่คุ้ม คุ้มสิ เพราะอะไรประกันชีวิตก็คุ้มครองเรา RMF มันก็เป็นการวางแผนเกษียณเราในอนาคตถูกไหมคะ SFF ค่ะ มันก็เป็นการออม เพื่อที่จะทำให้แผนการเงินระยะสักประมาณ 10 ปีของเราอะค่ะ มัน success ได้ง่ายขึ้น เพราะตอนมันครบ 10 ปีแล้วก็ขายได้เงี้ยค่ะ ถ้าเราได้เงินจำนวนนั้นมาค่ะ เราก็อาจจะเอาไป reinvest ได้ หรืออาจจะเอาไปใช้เงินนะคะ ตามเป้าหมายทางการเงินของเราในระยะ 10 ปีก็ได้นะคะ พอเสร็จตรงนี้ใช่ไหมคะ ในแอปมันก็ฉลาดนะ ในแอปอะมันน่าจะดีลเอาไว้กับหลายๆค่ายอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณกดคำว่าช็อปลดหย่อนภาษีไป คุณก็จะเจอแบบ product ของหลายๆค่ายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุน ในเรื่องของประกันต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ pop up ขึ้นมาให้เราลองเข้าไปเลือกช็อปได้เลยนะคะ มันก็จะมา summary ให้นะคะ จากการจำลองการวางแผนภาษีเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดมากกว่าเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะวางแผนภาษีอะค่ะ นะคะ เราต้องจ่ายเงินเพิ่มเนาะ 101,200 นะคะ หลังจากที่เราวางแผนภาษีแล้วอะค่ะ เราจ่ายภาษีเพิ่มอีกแค่ 10,600 บาทเท่านั้นเอง <laughs> แต่เราใช้เงินลงทุนเพิ่ม 600,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่าโหแล้วเราจะวางแผนภาษีไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือภายใต้เงื่อนไขว่ารายรับเราพอนะ งบประมาณเราพอด้วยนะคะ ก็ตามสมควรนะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ค่อยๆลำดับไปว่าการวางแผนภาษีใน step ของเราอะค่ะ มันตอบโจทย์ด้านไหนบ้างอย่างที่ติ๊กบอก ถ้าการวางแผนภาษีของเราค่ะ มันตอบโจทย์เรื่องการโอนย้ายความเสี่ยง ซึ่งมันเป็นฐานราก ของพีระมิดทางการเงินค่ะ เราก็ควรที่จะพุ่งไปตรงนั้นก่อน ถ้าเรามีงบจำกัดนะคะ step ถัดมาค่ะ ถ้าสมมติว่าเรา จ่ายเบี้ยประกันเพียงพอแล้ว เราก็ยังมีงบประมาณเหลือในการวางแผนภาษีต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดูในส่วนถัดไปเช่นเงินจำนวนนี้ค่ะ เราคิดว่าอีก10ปีเราน่าจะยังไม่ได้ใช้ งั้นเรา เอาไปวางแผนเกษียณเลยละกัน แล้วก็ RMF อะค่ะ มันก็จะมีกองหลากหลายกว่าเนาะ มีกองตั้งแต่เสี่ยงต่ำไปจนถึงเสี่ยงสูง รวมถึงมีกองทางเลือกด้วยเนาะสมัยนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้เงินในงบประมาณส่วนถัดไปอะค่ะในการวางแผนหมวดของเกษียณไปเลยก็ได้นะคะ ก็จะทำให้การวางแผนภาษีของเราอะค่ะได้ทั้ง cash flow นะคะกลับมาแล้วก็ทำให้เราได้ประโยชน์อื่นๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นการวางแผนภาษีอะค่ะมันไม่ได้ประโยชน์แค่เราได้ลดหย่อนภาษีหรือว่าได้เงินกลับคืนมาเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกมันช่วยทางอ้อมนะคะทำให้แผนทางการเงินเราอะสำเร็จเร็วขึ้น ด้วยการที่ใช้เงินลงทุนนะคะในจำนวนเดิมแต่คิดมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เวลาที่เราได้ cash flow return กลับมาค่ะ ถ้าเราคิดต่อว่าเราอาจจะเอาเงินจำนวนนั้นนะคะไป reinvest นะถ้าเราไม่ได้ใช้เนาะเราอาจจะ reinvest เงินจำนวนที่เราได้ return กลับมาจากการลดหย่อนภาษีอะค่ะ ไปลงทุนอย่างอื่นนะคะ มันก็อาจจะทำให้พอร์ตเราอะเติบโตได้มากขึ้นไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใน part นี้นะคะ ติ๊กอาจจะลงตัวอย่างเอาไว้ให้นะคะแผนประกันที่มันลดหย่อนภาษีได้ เดี๋ยวติ๊กแยกไว้ให้ว่า อย่างนี้เรียกประกันชีวิต อย่างนี้เรียกประกันสุขภาพ อย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ กองทุนนะคะ SSF นะคะ แล้วก็ RMF นะคะ ปัจจุบันที่ได้รับความนิยมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว SSF กับ RMF อะค่ะ อาจจะมีการอัปเดตนะคะ ในแพลตฟอร์มของ Bun Bun Online อยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ลงเอาไว้ที่ใต้คลิปนะ อันนี้ก็ลองติดตามที่ Bun Bun Online ได้นะคะ ใน EP สุดท้ายนะคะ EP สุดท้ายถัดไปนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในเรื่องของ Wealth Transfer หรือการวางแผนมรดกนะคะสำหรับคนรวยๆอย่างเรา เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ใน EP สุดท้าย EP หน้าค่ะ